สวัสดีค่ะ มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะวันนี้นะคะ จะพามาชมนะคะ กับอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นรถเจ็ดที่นั่ง Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะ แล้วก็ราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านนะคะห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเอง มาชมชุดแต่งกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูเลยนะคะว่าคันนี้นะแต่งเป็นชุดของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นม้ามัสแตงนะคะ ที่ติดเป็นม้าสีทองนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังให้ตัวไฟจิ๋ว สาม จุดมาให้ด้วยเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวตะแกรงรังผึ้งนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดี แล้วก็ยังกันแมลงด้วยนะคะสำหรับคันตัวนี้นะคะ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นชุดของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์มีไฟหรี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้าที่มากับตัวรถเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light Running Light นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นบวกแพ็กเกจมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ Ford นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาพร้อมกับตัวการจับเลนนะคะ แล้วก็ขับตามรถคันข้างหน้าด้วย ของตัวเรดาร์นะคะ ตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็จักรยานด้วย มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ Stop and Go มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่คิ้วล้อที่เป็นชุดของตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นรุ่นของ Stormtrak ก็เลยใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองที่ใส่เข้าไปนะคะ ตัวลายก้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายก้านสีดำเงานะคะ ตัดด้วยคลิปสีแดงนั่นเองค่ะ ใครชื่นชอบลายนี้อยากได้สเปคช่วงล่างเดิมๆนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นไซส์ของตัว Wildtrak ก็ได้นะคะ หรือเป็นลายของ Stormtrak ก็ได้ได้หมดเลยนะ ใส่ด้วยกันได้หมดนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Euro Five แล้วนะคะ เป็นปี สองพัน เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ แล้วตัวนี้จะไม่มีคำว่าเทอร์โบตรงแก้มด้านข้างให้นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่ามีกล้องรอบคันนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างทางด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะมี blind spot ด้านข้างด้วยนะคะ ระบบการตรวจจับจุดอับสายตาที่มองไม่เห็นทางด้านข้างนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามีรถหรือวัตถุต่างๆที่วิ่งอยู่ด้านข้างนะคะ จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอ หูกระจกด้านข้างให้นั่นเองค่ะ เป็นลำแสงสีเหลืองนั่นเองเนาะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ มือจับของเราเป็นสีดำเงานั่นเอง ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบนะคะ ระบบกุญแจ Immobilizer นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบ Smart Keyless ให้นั่นเองค่ะ เวลาเปิดปิดประตูง่ายดายมากๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสสอดมือเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สอง ฝั่งเลยนะคะ การใช้งาน บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวด้านข้างที่เป็นเสา A เสา B เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านให้นั่นเองด้านบนนะคะ wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ ตัวนี้จะ wrap เหมือนตัวรุ่น Sport Special Edition เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะราวหลังคาก็ wrap มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วช่วงล่างของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่น เอเวอเรสต์นะคะ จะเป็นช่วงล่างแบบ monotube สองจุดศูนย์ ค่ะ ด้านหลังเป็น Watt-Link มาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นการเติมน้ำยา AdBlue มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้นะจะเป็นการเติมน้ำมันดีเซล แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเติมน้ำยา AdBlue นั่นเองค่ะ น้ำมันดีเซลสามารถรองรับ บี สิบ บี เจ็ด บี ยี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็ถังน้ำมันจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ signature ของเขานะคะ ที่เป็นไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบไฟมัสแตงเลยเนาะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะ ออกแบบมาคล้ายๆกับไฟมัสแตงเลยนะคะ เป็นไฟเบรกแบบนี้นะคะ หรือใครอยากจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี ที่วิ่งได้นะคะ ที่เป็นไฟเบรกสีแดง แล้วจากให้ขึ้นคำว่า เอเวอเรสต์ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ แต่ว่าก็ระวังนิดนึงเนาะผิดกฎหมายนะคะ บอกเลยว่าผิดกฎหมายนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะแสดงภาพที่เวลาเราใส่เกียร์ถอยเนี่ย จะโชว์ขึ้นไปที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วมาให้นั่นเองค่ะด้านคันนี้นะคะในส่วนของตัวชุดด้านหลังที่เป็นตัวกันชนด้านหลังเนี่ยจะเป็นชุดของชุด Y นั่นเอง ด้านหน้าเป็น Victor ด้านหลังเป็น Y เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะออกแบบมาให้หลบในส่วนของการติดไม่ให้บดบังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนั่นเองค่ะสำหรับฝาประตูท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบออโต้นั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมภายในนะคะสำหรับรุ่นนี้นะอ่ะด้านหลังก่อนละกันอ่าด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะนะคะเป็นเบาะสีดำนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวแอร์เนี่ยจะอยู่บนด้านอ่าบนหลังคาให้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่มีสลูปนะคะลูกค้า ถ้าเป็นรุ่นสลูปเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวตั้งแต่ตัวไทเทเนียมขึ้นไปนะคะ ถึงจะเป็นสลูปนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้านหลังเนี่ยจะมีตัว ปลั๊กเสียบสายตัวที่เป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะคะ แล้วก็จะมีการปรับแรงพัดลมให้ด้านหลังด้วย ถ้าเกิดว่าคนนั่งหลังกลัวในเรื่องของว่าแอร์จะเย็นไม่ถึงอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ด้านหน้าเนาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะปั๊มคำว่าสปอร์ตให้นะคะในส่วนของตัวหน้าจอนะคะหน้าจอเนี่ยจะขนาด สิบสอง นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยก็ สิบสอง นิ้วนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทากาไฟนั่นเองนะคะที่เป็นลายไม้สีเทาเนาะตัดด้วยโครเมียมมาให้นั่นเองค่ะแล้วก็ด้านล่างนะคะที่ ให้มาก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะที่อยู่ทางด้านล่างเนาะมาพร้อมกับตัวแท่นสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C มาให้ค่ะเกียร์เป็นเกียร์หก สปีดเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบห้า นะคะให้มาแล้วนะคะระบบ auto start stop นะคะแล้วก็โหมดการปรับโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะมาพร้อมกับตัว ระบบ ที เอส ซี นะคะตัวนี้จะมีระบบ ที เอส ซี มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับขึ้นลงนะคะดึงเข้าดึงดึงออกนะคะสามารถยกขึ้นยกลงได้แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างที่แจ้งไปจะปรับในเรื่องของความหน่วงตามแรงความเร็วของรถนั่นเองค่ะรถทำความเร็วเยอะพวงมาลัยหนักขึ้นถ้าความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะเบาลงนะคะเป็นระบบ push start มาให้นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass ได้นะคะเชื่อมต่อมือถือได้สามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลแล้วก็ปลดล็อกรถระยะทางไกลได้นะคะในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะคะในส่วนของการปรับกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านั่นเองค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะที่แจ้งไปเบื้องต้นมีมาให้เรียบร้อยนะคะทุกรุ่นที่เป็น NextGen ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำนะคะมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Ford นั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดการดาวน์การผ่อนแล้วก็แนวการตกแต่งอยากจะให้ส่งรูปไปให้ชมนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ค่ะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ